เฮลโยวัตสัมไกวีลคอมทูกระซิปเรียกชันนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเอกซิปนะครับผมและก็วันนี้เรามีหนึ่งบทเพลงที่จะมา r รี c t ชันไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเป็นเพลงร้องสดนะครับผมเป็นเพลงของ45 f e ทีไฟฟ์เฟ่กับเจนนี่วีนะครับผมชื่อเพลงว่า Story นะครับผมเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป r รี c t ชันพร้อมกับผมเลยนะครับผม Let's go! តារាអូធី5ក៏ជិលនឹងកាបយ៉េននីវសុំមេត្តាព្រះជួយឆ្លងមេត្តាខ្ញុំបានថយក្រោយខ្ញុំដឹងថាវាហៅពេករលយកខ្ញុំតាំងតែងស្ដាល់ខ្ញុំចង់ឃើញទៅផ្ទះចង់ เสียงเพาะมากเลยครับผมเสียงโคตรที่จะเพาะเลยครับผมว้าวนี่เป็นเสียงสดๆนะครับผมร้องสดๆคู่กับโฟร์ที่ไฟนะครับผม บากตานผมชอบฟัวร์ที่ไฟครับผมเขาอยู่โคตรเท่ครับผมการแต่งตัวแล้วก็รอยสักอะไรของเขาแบบนี้นะครับผมเมากครับ <S <S การผุดไทยอภิบาตอวิาบาตพระกาอดจองเจวิจองคลายวิจองสนามวิจองน้อตวาวิอดเกิด่นสาสายวิฟัวรบาติจจดไอต កិច្ចអន្តរជាតិ ชกคุณดังพอคุณสมเอาเลือกเลงโตมันจังเอาลูกโคยชัวคุนจอเอาลูกสมรามันจอเอาร้องดีทั้งสองคนเลยครับผมหรือขนาดเขาร้องสดนะครับผมร้องดีดีทั้งสองคนเลยครับผมลูกปีบาคุณดังถ้าปีเปย์มอนนี่โตมันบ้านกาบ้านเตยคนสมต่สนามนุ่ยเย้านเตยกุบยางกุบโกนแอบรังบ้านเตสมลบลมสายกุมหันปีเปย์ดีเตยหน่งหมกเพลิง Sorry that. Sorry that I'm bad, bad guy. guy. Sorry that I am ความหมายต้องเศร้าแน่นอนเลยครับผมเป็นเพลงชื่อเพลงว่าสอรี่นี่ต้องมีแบบเศร้าๆนะครับร้องยังร้องเศร้าเลยครับผม <S <S ว้าวว้าวจบไปแล้วนะครับผมเป็นเพลง Story ของ45 Fact กับ Jenny V นะครับผมก็เป็นเพลงที่เขาฟิชชิ่งกันแล้วก็ร้องกันแบบสดๆเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ไพเราะนะครับผมก็เขาเพิ่งปล่อยมาได้แค่อาทิตย์เดียวเองครับผมเป็นสดๆร้อนๆเลยนะครับเพลงนี้นะครับผมเพลง s o r r y นะครับผมของประเทศโคโบเดียนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงแรปที่ผสมผสานกับ ร้องอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ดีเลยนะครับผมก็ผมชอบอีกหนึ่งบทเพลงนะครับต้องขอขอบคุณเ,เพื่อนๆด้วยที่แนะนาเพลงนี้เข้ามานะครับผมถ้าเพืเ่อนๆมีเพลงอะไรแนะนำอยากให้ผมรีแอคชั่นก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างมาได้แล้วก็ฝาก like, กดไลค์กดซับสไครป์เป็นกําลังใจให้ผมได้ทําคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับผมสําหรับนี้ผมเอกซิปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย